ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับหลังจากที่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็คือโด่งดังมากๆเลยในซีซั่นแรกนะครับก็เกิดกระแสเป็นไวรัลมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับบางคนก็ชอบเนซุโกะบางคนก็ชอบทางด้านของทันจิโร่ซึ่งแน่นอนแหละว่านะครับพอซีซั่นแรกจบไปนะครับมันก็มีประกาศมาว่าจะมี movie นะครับของทางด้านของดาบพิฆาตอสูรซึ่ง movie ภาคนี้นะครับมีชื่อ movie ว่าดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟนิรันดร์นะครับซึ่งจะเป็นตอนต่อนะครับจากที่ทุกท่านได้รับชมเวอร์ชันอนิเมะเลยนะครับในการจบซีซั่นแรกไป ซึ่งในภาคนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่แฟนๆเนี่ยรอรับชมมาอย่างยาวนานเลย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ movie ยังไม่เข้าไทยนะครับแต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับจนทำให้นะครับบอกเลยแหละว่าอันนี้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ เพราะว่ามันโด่งดังนะครับแล้วก็แบบสร้างรายได้ที่มันมหาศาลมากๆ โดยปัจจุบันนี้นะครับ movie ดาบพิฆาตอสูรนะครับก็ฉายมาทั้งหมดเนี่ย8วันแล้วนะครับโดยสร้างรายได้ไปมากกว่า 85 ล้านแล้วนะครับหรือให้ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,660 ล้านบาท ซึ่งคาดกันว่านะครับอาทิตย์นี้แหละก็คงจะทะลุนะครับแล้วก็พุ่งทะยานไป 100 ล้านแน่นอนสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับชาวไทยนะครับที่รอรับชม movie นี้นะครับก็เตรียมรับชมได้เลยแหละครับเพราะว่า movie อันนี้นะครับจะมาที่ไทยนะครับวันที่ 9 ธันวาคมนะครับก็ประมาณเดือนเศษๆนะครับพวกเราก็จะได้รับชมนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ถ้าใครแบบโอ้ยใจร้อนอยากจะรับชมเลย ก็สามารถนะครับไปซื้อมังงะนะครับดาบพิฆาตอสูรมารับชมก่อนได้เลยนะครับซึ่งมังงะในไทยตอนนี้นะครับก็ดำเนินไปไกลแล้วคือมันมากกว่า movie นะครับก็สามารถไปอ่านตรงนั้นได้เลย ก็สามารถรับชมนะครับได้ 2 ช่องทาง ก็เรียกได้ว่านะครับกระแสการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันไม่หยุดจริงๆเลยนะครับมันก็มาเรื่อยๆเลยหลังจากที่ปีที่แล้วนะครับสามารถกวาดรายได้นะครับการขายหนังสือมากที่สุดแซงหน้าของวันพีซไปนะครับก็มารับชมแล้วว่าในปีหน้านะครับสถานการณ์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันจะยิ่งโด่งดังไปมากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าอนิเมะมานะครับในซีซั่นต่อไปผมบอกเลยแหละครับว่ามันแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอ่านมังงะมาแล้วผมรู้แล้วแหละว่าในซีซั่นต่อไปนั้นนะครับจะหยิบเรื่องราวของอะไรมาเล่านะครับก็ผมรับประกันได้เลยว่าความสนุกความมันนะครับมันไม่ลดแน่นอนนะเผลอๆนะครับมันมากกว่าซีซั่น1อีกนะครับก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมแหละครับว่าจะมาตอนไหน แต่ตอนนี้นะครับพวกเรานะครับก็กำเงินเก็บตังรอไว้เลยนะครับในการไปเฝ้ารอรับชมนะครับสำหรับ movie ดาบพิฆาตอสูรนะครับและหวังว่านะครับจะทะลุ 100 ล้านไป หรือแบบว่าให้มันพุ่งสุดๆไปเลยนะครับ200-300 ล้านไปเลยนะครับการ์ตูนดีๆแบบนี้นะครับจะได้อยู่ให้พวกเราได้รับชมอย่างนานๆ และโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่องของเรานะครับจะมีการทำการ์ตูนเรื่องนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเดือนธันวานะครับมันจะมี movie มาใช่ไหมก็เลยจะทำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นประวัติตัวละครเรื่องราวต่างๆ ความสามารถต่างๆของแต่ละอย่างนะครับก็เดี๋ยวทุกคนรอรับชมได้เลยนะครับในคลิปต่อๆไป และฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่ากด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับรับชมได้ 2 ช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ